สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสูบสระนะครับ ซึ่งสระนี่ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่จะสูบวันนี้นะครับ หนึ่งพัน บาท มาด้วยกันทั้งสามนะครับวันนี้นะครับ ดูนะครับที่นอนนะครับ
กลางเต้น
ค่ำคืนนี้ครับ กางเต็นท์นอนนะครับ จะสูบกับประมาณสักตีหนึ่งนะครับ ก็ลองมาติดตามดูนะครับว่าสระประมาณ แกนเล็กๆนะครับ หนึ่งพัน บาทนี่จะมีป่าขนาดไหนนะครับ สำหรับตอนนี้ครับก็กำลังทำ เมนูตอนเย็นนะครับ ปิ้งจีนตอนนี้ก็รู้ว่าซื้อว่าจีนนี่จะเป็นลมควันแล้วนะครับ
อยากอยากอยาก เหมาะปิ้งธรรมศาสตร์เนี่ย
เหมาะขนาด นะครับนี่ก็เป็นตำแตงนะครับ ตำแตง กลับมาด้วยกันสามคนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ อายา รุ่นไม่รุ่นกลางกลางได้ฮุบมาได้นี่กะ
เปิ้นไปเปิ้นไปกลางเต้นนอนบนดอยตัวกลางเต้นนอนบนโต๊ะในตุ่ง
เตรียมครับเตรียมที่จะนอนแล้วนะครับ
คนหนึ่งมันจะเด้อเผิน
ตีหนึ่งนะครับจะลงสูบกันนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็คงประมาณแปดโมงหรือเก้าโมงนะครับ สำหรับเครื่องที่จะสูบครับบ่ใหญ่นะครับเครื่องเล็กๆครับ นะครับเครื่องที่จะสูบนะครับ คงจะสูบออกทางนี้นะครับ กลับมาลุ้นด้วยกันนะครับว่ามันพุ่งตอนเช้านะครับมัน ว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าครับจะได้ขนาดไหนครับสำหรับ สระกันนี่นะครับบ่พอใหญ่ครับสาลูกสาลูกนี่นะครับบ่พอใหญ่นะครับ เป็นสาลูกเล็กๆนะครับ ก็ เหมาครับหนึ่งพันบาทนะครับสำหรับสระลูกนี่นะครับ หมามีสี่ตัว เข้าไปหมด
ตั้งต้นนี้ว่า
เดี๋ยวตัวเดียวนี่ครับมีใครเอาไป ดูครับ
ใส่ผักมันแบบ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ดูที่มันนอนน่ะ
ได้ต้มหม้อกาแฟ
มันอยู่สภาพจะอีก้าหมาตัวนี้ถ้าผมมีถ้ามาค่ำมาคืนมันมีคนเนาะ ถ้าจะนอนรับจะอี้เนาะ
อืม สบายน่า
ถ้าอยู่จะเอี้ยอนาถาขนาดถ้ามีคนเอาไปเลี้ยงนะ
ได้ไปอยู่บ้านนะ
ดวงดีแล้วมึงเอ้ยโชคดีละ
แต่ว่าสอนแต่เห็นนอนที่ปอหนู
มาเลยครับกินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน เมนูไหม อันนี้ปูอย่างนี้
ปูอบ
ปูอบสมุนไพร
ปูนะ
ปู
ปูนาคาเก๋
ปูนาโอ
บรรยากาศครับมานี่มาสูบสะ
ไอ้ไอ้เขียว เดี๋ยวก็กินเข้า เดี๋ยวจะให้กินเดี๋ยวก่อน
ขอหน่อยกัน ไม่ได้
ไอ้ยาอันนี้บัก
น้ำสิง
ของแหงนนะนี่ ไอเสียงแหงน
เฮ้ย
กินแล้วแหงนอย่างเดียว
กินคนเดียวหมดคนเดียวเอาเสียงเสียงมาเต้ยครับต่างคาราโอเกะคนเดียวครับ <laughs> ลืมแต่เหรอ
เหมาะขนาดเนาะ นี่บรรยากาศกลางตรงเป็นไหมเนี่ย
ว่าถ้าเขียนเสียงมันไม่ได้ม่วนเนาะร้องเพลงคนเดียวนี่
เล่นอยู่
ยังอยู่อัน โรงเย็น เปิดเพลงของไว้เหียกับแบกผืนโลซองปลา
มามาเถอะเขา
มากินข้าวด้วยกัน บรรยากาศครับทุ่งล้อตอนเช้าๆนะครับ เออบรรยากาศนะครับ ทุ่งรอนะครับตอนเช้าๆ เป็นบรรยากาศที่ สดชื่นนะครับ เป็นบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะครับสดชื่นนะครับ บรรยากาศของทุ่งล้อ ครับ ลองมาติดตามดูนะครับว่า จะได้หลายขนาดไหนนะครับสำหรับบอนี่นะครับสำหรับเครื่องที่เอามาสูบก็คือเครื่องน้อยๆนี่นะครับ เครื่องนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้ำนะครับก็ได้แห้งลงแล้วนะครับ สูบประมาณตีสองนะครับ นี่ก็ประมาณเกือบจะหกโมงแล้วครับตีห้ากว่าๆครับเกือบหกโมง น้อย
โอ้ย แต่น่ะแอปกับใบขมิ้นน่ะที่จะเหมาะนี่
มันน้อย
ป่ารุ่นนี้เนี่ยเนาะ
อืม
เนาะ
มันน้อยปลาดุกน้อย
เออตัวบอลใหญ่พอมันโคขึ้นโคลก วื้อโคขึ้นก็หนอ
ต้องเวอร์ เอามันขึ้นเนาะ เอามันจะปีนขึ้นอ่ะเอามันขึ้นเนี่ยพอมันขึ้นเนี่ย ตรงนั้นจะตอนนั้นไหลก็ตรงนั้นนักก็
เดี๋ยวปลาดุกปัก
ลุกนัก มันได้ไปแผลแล้วนี่ตอนนี้
ประเด็นคือเป็นแผลที่ตีนเนี่ยประเด็นเนี่ย
โอ้ปลาดุกไหล ลุกนัก ตามสังเกตดูนะครับนี่ถึงแต่ปลาดุกนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาดุกนะครับ ที่เห็นเห็นก็คือปลาดุก เป็นส่วนใหญ่นะครับถึงตรงนี้นะครับพอดูเขาขึ้นมาตรงโคนี่ครับ ปลาดุกเยอะนะครับ หลังจาก ผ่านไปครับ ตอนนี้กับเวลา สิบโมงเกือบจะสิบเอ็ดโมงครับสิบโมงสี่สิบนะครับตอนนี้นะครับเออดับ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  ดับดับ สำหรับตอนนี้นะครับก็ได้สูบสระนะครับเสร็จนะครับแต่ก็ยังเก็บบ่หมดนะครับ อันนี้เป็นปลา ช่อนครับ ช่อนนี้ตกไปประมาณสิบ สิบกิโลอันนี้ปลาดุกนะครับ มันเป็นปลาดุกนะครับ นี่ก็เป็นปลาดุกนะครับ นี่ก็เป็นปลาดุกนะ เสียดายนะครับที่ใส่บ่มีนะครับมัน หัวมันจะตายนะครับ สำหรับ <coughs> สำหรับนะครับ สำหรับฝั่งที่ ข้ามผ้าเขียวไปฝั่งนั้นครับนั่นก็คือเก็บ ปลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่นี่ก็เหลือฝั่งนี้ครับที่ยังไม่ได้เอานะครับคือ จะยาวมานี่ครับ ครับสำหรับน้ำนะครับก็ได้ซึมลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึมลงมาเรื่อยๆ ก็ยังสรุปไม่ได้นะครับว่าจะได้กี่กิโลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเก็บบ่หมดตอนนี้พักเที่ยงนะครับกินข้าวครับ กินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็จะลงต่อนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกเยอะนะครับปลาช่อนบ่มีนะครับ ปลาช่อนปลาหมอนี่จะบ่มีเลยนะครับมีส่วนน้อยนะครับ ปลาดุกเยอะ ปลาช่อนมีส่วนน้อยนะครับ สำหรับฝั่งนี่นะครับก็คงจะเอาบ่หมดนะครับเพราะว่า น้ำก็ลึกอยู่นะครับ น้ำก็ลึกแล้วก็สูบบ่ขึ้นนะครับ นี่จะฮับปริญญาเอาไปฮับปริญญาหลานหรือว่าจะเอาไปขายนี่
ทับปริญญาหลาน
ไอ้ยา <laughs> หรือว่าจะเอาไปขาย ขายให้หลานบุรีก็
อันนี้จะเข้าเย็นจะเข้ามา
แล้วแล้วนะโฉโทรมา
มาบ่ใช่
แล้วแล้วจากป่ามา
ฮัลโหลเจ้า ตาป่า เอ็งก็เจ้า
นี่อย่างนี้
ตะ
ตาปะอ่า
โทรพีชแล้วเจ้า อันนี้อุ้ยสม
โควิดก็เจ้า
อันนี้แม่อุ้ยสมเจ้า
วางวางวาง
มาจากไหนโทรมาจากไหน
นี่อยู่เชียงใหม่ครับอยู่หมอ
หมอเอามันได้จะอี้นะมันหน้ามันตา
โอ้อยู่แล้ว
เอามันจบจะอี้นะ
ป้าความได้อยู่แล้ว
เอ อไปเมียงไปหามันเนี่ย
มันไปมีอย่างขั้น เนาะ
เออที่ไกลๆบ่ไปย่าไปแปลงกินหิ
นู่นเขาไปกลางบนมัน
เฮจนหินเนี่ยนะ
โง่เสร็จหม้อแกงกับโง่
โอเค ป้าปลาผสมกาแฟ
เกิด
ไม่เป็นไรอร่อย
ดีดแน่ อร่อย
พอใส่หม้อแกงเนี่ย
บัลลัฟนี่นอบ่คืนนี่
นี่ก็หอมอีกเดียวกันหมด
อืมมันก็ลงที่เดียวกันหมดอ่ะ
อย่างเตอเขาลืมพอเขาเปิด
แต่ที่แน่ๆไปใช้
ใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลืม
นั่นก็
นี่เข้านี่เห็นกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินด้วยกัน แป้งนี่ค่ะ
นี่ไป
ถ่ายรูปที่บ้าน
เอานี่ครับ ปลาวันนี้โอ้นี่ปลาช่อนแต่ อืม
ปลาลูก
อันนี้ปลาลิม
ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
อืม
ปลาลู
ฮะ
ถือว่าคุ้มอยู่
นี่กับปลาลิม
นี่ก็ปลาช่อนปลา
ปลาลิมน้อย
ช่อนปลาหลิบน้อย
อืม
วางทับกันไม่ได้มันจะตาย
ปลาซ่อน
นี่ต้องวางกันที่นึง
ปลาลิมน้อยพุดเป๊กระมัง
ภารกิจเสร็จวันนี้
อันนี้ปลู
อันนี้ปลาดุก
อันนี้ปลาดุกเออนี่ปลาดุก
อันนี้ปลา
ปลาดุกสองกะละมัง
อืม เอา
เยอะจริง
ปลาดุกสองกระมังมันตัวบอกว่าไงเนาะ
ฟังนี่บ่ได้ติด ปลาสะเด็ด
น้อยนะที่ทั้งท้องเฮียน
โอ้เอาไป
ใส่
ปลาดุก
ปักเบ็ดปัก
ปลาดุกเมือง
นอนหมด
ไปปักเบ็ดปักกดเนาะ
ตัวเจ้า ตัวเจ้าน้ำพ่อไปจ้ะเออไปจะไว้น้ำพ่อไว้
ปลาดุกเมืองอีกับเนื้อมันแน่นเอาไว้หั่นไหนนั่น
แน่นอยู่ใส่แกงใส่นอนส้มนะ
นอนปลาสะเด็ด
ปลาสะดดปลาสะดด
เสด็จ
ปลาสลิด ปลาหมอ
ใหญ่ขนาดน้องงามงาม
โอ้ตัวใหญ่อยู่
มันมา
อืม
นี่กับปลาเหลมคนนี้
คัด คัดตัวน้อยๆไว้กำเนิดรุ่นนี้นะก้อย
นี่ฮะ
บอกอุ้ยคัดรุ่นนี้ไปให้กำ
เอาไปยัง
เออ
ใส่เบ็ด
โอ้
ไทยเหียไทยเหียนี่นี่
โห
เออเนี่ย
อันที่นั่นกับปลาดุก
เอาเปียวอันนี้ไป
นี่กับปลาชิปลาหลิม ปลาหลิมหรือปลาช่อน เอ๊ะตัวเท่าอย่างนี้
ปลารุ่นน้อยนั่นรุ่นน้อย
มันตัวเป็นใหญ่เนาะ อันนี้อย่างปู
ปู
โอ้
เออปลาดุกเพ่น้อยยังไงนี่
เฮ้ยเอาไปจะอันน่ะ
เอาไปป้ากับปลาดุกมันบ่
อืม
หรือว่าจะเอาไปใส่นั่นปลาหลิม
บอพอใส่กระมังไป โอ
เปิด้ทำคอนเทนต์
ยอดสุดยอด
น้ำอ้อยไป
ภารกิจนี้เสร็จสิ้น
แต่เป็น สู้ตาย
มีแกขี้เปอะ
เออแป๋ว หันไหม
เออเดี๋ยวกัน
พอได้มีป่าก็ได้
พอมวกเป็นมวกผีกิน
ผีจีนไหนที่ป่อใส่แบบนั้นนะ
นั่น
เนาะ ระหว่างหน้าน้องขาววันนี้อ๋อ
เสร็จสิ้นภารกิจครับ วันนี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ
พอลงพอลง
ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ
พี่หันปู่
ก็ใช้เวลาไปตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณ
เอาแต่เนี่ยอย่างกันเนี่ยเขาจะไปวิดีโอ
สามโมงสี่สิบ
ทำลง เร็ว
ครับ สามโมงสี่สิบนะครับ